ตาตาอิตามิปถามิพุทธานังอตาปาเปรับปติเสสาปายไป ไล่ขับไล่แล้วขับไล่มนไล่เฮ้ย ขับไล่มนไล่เร็วพร้อม ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tonknojoking และตอนนี้ก็อยู่กับเกมรถไฟจะไปโคราชอีกเช่นเคยครับแล้ววันนี้เราจะมาเกลือกันต่อผมเก็บมาใช้เวลาสะสมมานานมากแล้วผมกำลังจะมาเปิดเกลือให้ทุกคนเห็นกันหลังจากที่ความเดิมตอนที่แล้วที่ผมได้ Seele มาเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมไม่หยุดแค่นั้นผมจะไปต่อผมจะไปเอา Seele ตัวที่สอง สาม สี่แล้วก็ห้าผมหยอกเล่นผมจะมาเอานี่โคนของมันแล้วผมก็มีตั๋วที่ยังไม่ได้แลกอีกเหมือนเดิมหลังจากที่เราเกลือมาที่แล้วเราก็จะมีเศษเกลือเหลืออยู่แล้วก็มาแลกความเกลือกันต่อเนื่องเกมหมาหมาเอ้ยเกมดีๆอย่างนี้เราให้ตลอดเฮ้ยจึ๊บเรียบร้อยเนี่ยห้าใบตอนนี้เราก็มีตั๋วทั้งหมดอยู่ที่ยี่สิบสี่ใบกับอีกหนึ่งสองพันเพชรมาดูซิว่าไอเจ้าอินเดอร์ไนท์จะมาให้เราหรือไม่กับเพชรที่เรามีเนี่ยผีเสื้อนำพาหัวใจให้มาหาเราแล้วเดี๋ยวเราจะมีตั๋วธรรมดาอีกสามอีกหกสิบตั๋วเปิดตบท้ายนะให้เห็นกันว่าตู้ normal เราก็มีความโชคดีกับเขาเหมือนกัน นี่ตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบสี่ตั๋วอีกหนึ่งหมื่นสองพันเพชรเอาไป ระหว่างที่แพมอยู่มันไม่รู้หรอกว่ากูกดไปแล้วนะ เฮ้ย ทอง <laughs> เงียบนิ่ง นิ่งเลย เฮ้ยนี่นกพิราบส่งสาร ส่งสารให้สปอนเซอร์เข้าส่วนอันนี้พันเฟืองขับเคลื่อนกระแสซับ <laughs> นี่รากไม้พันกูไว้ให้อยู่กับเกมนี้นานๆอ่านี่มาอีกแล้วพันเฟืองขับเคลื่อน subscriber อย่าลืมกด sub ก็ด้วยนะทุกคนจุ๊บๆเอาไปต่อโอ้โหมันกูใช้อันเดียวไม่พอมาหลายๆอัน อุ้ย ไม่รู้แต่สวยมากเลยมึงใครเนี่ย เฮ้ยเอาอัมเบอร์ อ่ะเอาเข้าไปเรียกรวงข้าว เอาไปรอบแรกนิ่งๆเราเข้าใจมันจะมีทั้งขึ้นทั้งลงไงเปิดชิวๆไปอีกสิบตั๋ว ในอีกสามสอง หนึ่ง เฮ้ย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 ไม่มี เฮ้ย นิ่งอีกแล้ว อุ้ยมุโอ้โหก็ยังจะลุ้น อะไรละ ประภาคารที่ถูกเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วหนึ่งอันว่ะ ของใช้งานหมอแปลกว่ะ นี่นี่อะไรเนี่ยสามพี่น้องตระกูลไลท์ อันนี้บูชายันให้สปอนเซอร์เข้า เอาไป ทำหนังสืออ่านเยอะๆจะได้ฉลาดบ้างไอ้ มีไม่มีต้นไม้ต้นไม้แห่งแสงกระจกที่แตกร้าวซื้ออันใหม่ซะ ได้มาหนึ่งอันนะได้ใช้งานนะถือว่าถือว่าดีถือว่าดีถึงแม้จะไม่ใช่ที่เราหา นั่นหนึ่งวันปอมอาจจะไม่สบาย ทักทายปอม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  คุยกับปอมปอมก่อนเรียกโชคไปเปิดต่อ อีกรอบอีกรอบอีกรอบ เอาไป เฮ้ยมาเถอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาวะ เฮ้ยมันนิ่งไงไหม นิ่งเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ยยี่ปะพาคารพังหมดแล้วเว้ย อุ้ย เออตรงไหนนอนพักผ่อนไม่พอกูก็น่าจะไปนอนแล้วกูไม่เปิดต่อแล้วดีกว่ากูว่า ควรจะไปนอนอ่ะ โอ้ย อุ้ย สามพี่น้องตระกูลไลท์ป่ะ ได้สี่ดาวสองอันเลยเหรอ เฮ้ย ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่เฮียเกมกากเอาไปอีกสิบอย่ายุดอย่ายุดเกมมันไม่รู้ตัวเลยมันกำลังยัดโดนโดนปืนกลยิงอ่ะ เอฟ สิบหก อ่ะ โอ้โหเฮียเอ้ยหมดหวังว่ะ นิ่งเลย โอ้ยเพชรทั้งชีวิต เอาชีวิตกูไปด้วยเลยโอ้ โห โอ้ยดวงข้าว โอ้โห หลับฝันดีหลับฝันดีเลยโอ้โห โอ้ โอ้กดไปท้อไปตอนเนี้ยเพชรที่สะสมมาทั้งชีวิต พักเบรกก่อนพักเบรกก่อน มาตู้ธรรมดาสิพีไปก่อนล้างโชคล้างโชคลาภเออเฮ้ยนิ่งเหมือนกันเลย โอ้โห ไม่มีวี่แววขยับ เฮ้ยไม่ทองจริงเหรอ สงสัยวันนี้ไม่ใช่วันของเราวะ เฮ้ย นายทุนใหญ่รักเราอะดิเมื่อกี้ มาจ่ายตังค์แล้วอ๋อนี่ตัวเปย์ไง อ่าตัวเปย์นายทุนใหญ่แม่หมอมองไปที่ข้างนอกอวกาศเห็นอะไรบ้าง เห็นโชคกูบ้างไหมข้างบนนั้นนะ หรือไม่มีพักเรียบร้อยเราได้โชคอะไรทุนใหญ่มาแล้ว อุ้ย อุ้ย อุ้ยไหนว่าเบอร์ เบอร์ว่ารับแถบไอ้เหี้ยเฮ้ย เบอร์สมองกูเบอร์แล้วตอนเนี้ย อ๋อเจ็บ เนี่ยเนี่ยหลงศพกูอันเนี้ย โอ้โหหลงศพสองอันกะตายสองรอบ โอ้ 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 จะกดไปทั้งน้ำตา อุ้ย อุ้ย โอ้ เอาแม่สาวจิ้งจอกมาอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่จะปั้นน้องมาสะสมเลย โหเจ็ดพันแล้วว่ะ คาร่ารถไฟกำลังบินละ ใช่เพชรก็กำลังบินไปแล้วเหมือนกันลูก ตอนนี้ นี่ไม่ใช่ความฝันนี่ไม่ใช่ความฝันหรอกนะความจริงทันที่เห็นเกลืออยู่ในเมื่อกี้เนี่ยไม่มีดอกความฟงความฝันนะ ชอบมากเลยดิอุ้ยอุ้ยคุลาล่าให้โชคว่ะคุลาล่าให้มาอีกสิบเพชรสิบเพชรนี้จะไม่ใช้เสียเปล่าว่ะเอาไป อุ้ย เอ้ย เอา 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 เฮ้ย เจ๊ง เจ๊งไอ้เหี้ยเจ๊ง <laughs> เจ๊ง พ่อครับเจ๊งแล้ว นิ่ง โอ้ครบ ห้าขั้น เฮ้ยขอร้องแหละพระแม่กวนอิมพระบิดาทรงโปรดทางสังคาพุทธาสังฆังพจานังปตาตาอิตามิปถามิพุทธานังอตาปาเปรปติเสสาปายไป ไล่ขับไล่แล้วขับไล่มนไล่เฮ้ย ขับไล่มนไล่เร็วทองทองทอง โอ้ยทอง อ๋อ มาแล้วลองทองว่ะหนึ่งท้องหนึ่งท้องหนึ่งท้อง เฮ้ยอย่าหลุดเลสมาใบต่อไปมา ยัง เอามาดิ มา มา ไม่หลุด ไม่หลุดไม่ไม่มา
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
มึงใครเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งติตั้งติกัน สมองเบลอร์เลยว่ะ พักก่อนพักก่อนพักสมองก่อนเอาไปตู้ธรรมดาขอบ้างเถอะเอ้ย ตกใจอะไรวะนั่นน่ะ ไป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 รีบไปเลยรีบไปเลย เออรีบไปเลยรีบไปเลยรีบไปเลย รีบไปเลยรีบไปเลยรีบไปเลยอีกรอบอีกรอบสี่สิบสี่ตั๋วเป็นรางที่ดีในการที่จะเปิดมันเป็นเลขคู่ของเรานับสามสองสี่ ยัง ยังยังไม่มาอีกยังไม่มาอีก เฮ้ย เฮ้ยแม่งเอ้ยเปิดเท่าไหร่ก็ม่วงนี่กูเก็บเพชรมาทำไมเนี่ยหมื่นสองหมื่นเนี่ย เอาเพชรไปหย่อนลงน้ำเล่นดีกว่าถ้าเกิดจะเป็นทรงเนี้ยเอาไปเอออ่ะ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 อยากทำอะไรทำเอาเอา ปล่อยเลยปล่อยฟรีปล่อยฟรี เฮ้ย เฮ้ยไหนเบอร์ไม่มีเบอร์อะไรอะ เฮ้ยเกมมันบั๊กปะวะ เฮ้ย อุ้ย น่ารักไม่ช่วยอะไรกูเลยความน่ารักมึงเนี่ย ไอ อีกยี่สิบสี่ครับตรงนี้อีกสองยี่สิบสี่กับสองขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจไม่เบลอเลยไม่มีอะไรมาเลย เฮ้ยเกมบั๊ก จริง เกมบั๊กกว่าทุกคน เลิกเล่นจริงแล้วไม่มีคลิปต่อไปแล้วทุกคนคุณไม่ต้องหวังคลิปต่อปงต่อไปแล้วไม่มีต่อไปแล้วมันจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วคลิปนี้แล้วมึงฟังกูไหมเกมอืถ้าครั้งนี้ไม่มีผีเสื้อบินมาเดี๋ยวกูจะบินไปเอง มึงไม่ต้องมาเดี๋ยวกูไปเอง กูไม่อยู่แล้วก็ได้ โอ้โห โอ้ โอ้ คลิปเลย โอ้โหตอกย้ำตอกย้ำมาก เอาไปยังเหลือเรายังเหลือเราอย่าเพิ่งถอดใจทองตรงนี้ก็ยังมีตราบใดที่ทองนู้นไม่มีตอนนี้ก็ยังมีทองเอาไป เฮ้ย สคริปต์ นิ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหว โอ้ หลอกหลอน <laughs> หลอกหลอนมากเลยมันตามมาหลอกหลอนถึงนี่เลยเหรอเฮ้ยตู้ถาวรอุ้ยฟังนะเอาไป ที่สุดท้ายทุกคนจุ๊บจุ๊บจุ๊บเม่งมีอะไร โอ้โห โอ้ ท้อใจวะ โอ้ท้อใจ โอ้ เอาไปเตือยังเหลือตอนนี้คือไม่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 มีความรู้สึกอะไรแล้วมันจะมาไม่มาเรื่องมึงเลย เออ เบอร์หน่อยก็ได้ ไม่ชอบภาพ โฟร์ เค ชอบภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้โห เอ้ยแต่ฟ้ามันก็ยังมันก็ยังดีวะเฮ้ยมันฟ้ามันก็ต่ำสุดปะวะมันดีอะไรวะ โอ้ยตอนนี้เจ็บมากเลยอะทุกคน แผลที่รักษาไม่หายนะ โอ้มันไม่เหลือละ อันนี้นะเหลืออีกหนึ่งใบสุดท้ายเอาไปดิ โอ้ยเจ็บ โอ้ยอุ้ยมันเจ็บจังวะ ยังยัง ยังยังให้โอกาสเกมอยู่ เอาไป เอาไป เฮ้ย ตอนแรกพี่ว่าไม่เหลือมันแรงเหลือไง ยังให้โอกาสความเกลือต่อไปเอออันแหละ มายัง รถไฟแม่งวิ่งไปร้อยรถไฟมันวิ่งผ่านไปร้อยเที่ยวแล้วทองยังไม่โผล่เลยเนี่ยตอนเนี้ย รถไฟวิ่งผ่านจนแบบคนมั่งนั่งโดยสารเป็นแสนล้านคนแล้วมันยังไม่มาอีกเหรอ เฮ้ย เกมบั๊กปะเนี่ย โอ้ หมดคำพูดว่ะทุกคน ไอ้ดิมาเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เอ้ยมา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 ทองทองทอง ทองทอง โบเนีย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  โบเนีย เออ พ่อหนุ่มผมทองผมสลวยสวยเก๋ตาสีฟ้าหน้าคมหล่อเหลา กับถือกระปุกข้าวหนึ่งอันเยี่ยม โอ้โหเปิดมาตรงนี้เจ็บใจมากเลยภาพเดิมมันลอยเข้ามาในหัวโอ้ขาดอ่ะมันขาดอ่ะเอาละทุกคนผมจะยืนข้างๆไอ้เจ้าปอมปอมนะครั้งสุดท้ายและท้ายสุด ผมจะเอาไปแลกนี่ก่อนผมคิดว่ามันการลงทุน แลกสักหนึ่งครั้งจริงไม่อยากแลกนะใจ ใจเนี่ยไม่อยากแลกนะ เพราะแลกไปกูก็รู้ว่ามันไม่ดีหรอกทองอะ ไป ไม่อยู่หน้าจอเป็นยังไงว่ากันปิดตาแล้วตอนนี้ มองไม่เห็น ตาบอด ตาบอด ตาบอดมากเลย ไงทองทองไหม ทองไหมทองทองใช่ไหม ฮึบเฮ้ย ทองไหม เฮ้ยโอ้โห หูย วงปีเลยเฮีย เออ เปิดมาดูความสำเร็จ โอ้โห รักกันมากเลยดิ โอ้โห กูถามจริงเหอะมันเคยไปไอดีคนอื่นแบบนี้สิบครั้งบ้างปะวะ หน้าเดียวโลลูปเดียวมาสองใบ ไม่กล้าให้เล่นอย่างอื่นกันแล้วดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หลังจากที่นั่งคิดไต่ตองในหัวสมองมารู้สึกว่าสมองได้รับการไต่ตองพิจารณามาอย่างดีแล้วไม่สนใจ หูหนวกหมดแล้วตอนนี้หูสมองดับตับเปรี้ย ไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้น ได้ยินอย่างเดียวก็คือเสียงน้องเรียก ทรี ดี เงียบ สมองเริ่มได้สติแล้วพอเห็นแสงสีม่วงสมองเริ่มกลับมาแล้ว อย่ามาเลยเพราะโอ๊ยไอ้ โอ้แต่สมอง สมองตื่นเลยตอนแรกสมองแบบถูกปิดพอได้เห็นสีม่วงสมองตื่นสว่างจ้าไม่เห็นอะไรเลยอนาคตมืดบอดไม่เห็นอะไรแล้วตอนเนี้ย มันก็ยังพอทำใจได้กับเกมนี้ที่เราจะไปต่อ ไปต่อกับเกมอื่นนะเจอกันทุกคนเอาล่ะแล้วถ้าหากคุณชอบคลิปเปิดกาชาอย่างนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปแต่ตอนนี้ผมใจสลายหมดแล้วนะหมื่นเพชรที่หายไปแต่สปอนเซอร์นะครับท่านใดนะชอบใจการเกลืออย่างนี้อยากเห็นคนเกลือเกลือก็มาติดต่อได้ผมรับทุกช่องทางนะอยู่ใต้ description เลยสาธุแล้วเจอกันใหม่ครับผม Have a good day ทุกคน